สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Cyberpunk 2077 นะครับและในวันนี้ผมก็มีทิปดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือวิธีการเอารถนะครับ Rayfield Cariburn หนึ่งในรถที่เร็วที่สุดในเกม Cyberpunk มาแบบฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งรถเนี่ยมันจะจอดอยู่เฉยๆเลยนะครับเราแค่ไปเก็บมาเราก็จะเป็นเจ้าของของรถคันนี้ได้เลยตัวรถเนี่ยมันจะตั้งอยู่ในเขต Badland นะครับเราจำเป็นจะต้องออกมานอกเขตก่อนเลย ซึ่งวิธีที่จะได้รถมานะครับตอนแรกเนี่ยรถมันจะไม่อยู่ตรงที่ตำแหน่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับเพื่อนๆจะต้อง complete quest storyline นะครับหรือว่า quest main หลักเนี่ยที่ชื่อว่า The Ghost Town ก่อนครับผมหลังจาก complete quest นี้เสร็จแล้วเนี่ยให้รอประมาณ 2-3 วันนะครับเวลาในเกมกด skip time ไปก็ได้แล้วรถมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับซึ่งตำแหน่งของรถนะครับมันจะอยู่ตรง Badland อย่างที่ผมได้บอกไปให้เพื่อนๆเลื่อนแมปมาด้านขวานะครับมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ซึ่งมันจะอยู่ภายใต้อุโมงค์ที่เราทำ quest นะครับคือใน quest นั้นนะมันจะให้เราเข้ามาในอุโมงค์นี้มาจัดการกับใครสักคนหนึ่งนะครับก็ถ้าเพื่อนๆซูมลงมาเนี่ยก็ให้ mark ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ตำแหน่งนี้เราจะ warp มาตรงนี้ก่อนหรือว่า warp มาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยขับรถมาตรงนี้นะครับเข้าไปในอุโมงค์เดี๋ยวผมจะ warp ไปตรงนี้แล้วกัน เมื่อเพื่อนๆขับเข้ามาถึงอุโมงค์แล้วนะครับก็เพื่อนๆเข้าไปในอุโมงค์เลยครับในอุโมงค์เนี่ยมันจะค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ ก็ขับเข้าไปเรื่อยๆเลยมันจะอยู่ประมาณตรงกลางอุโมงค์นะครับ สิ่งที่จะให้เพื่อนๆสังเกตเลยนั่นก็คือตู้คอนเทนเนอร์นะครับรถเนี่ยมันจะจอดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับตำแหน่งของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะอยู่ก่อนถึงที่เรามาทำ quest ครั้งก่อนนะครับ quest The Ghost Town นิดหน่อยนะครับก็กลับเข้ามาตรงนี้เราก็จะเจอรถอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะมีของให้เพื่อนๆได้เก็บด้วยนะครับนิดหน่อยแล้วก็เราจะได้รถอันนี้มาเลย Rayfield Cariburn นะครับเป็นหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะครับผมสามารถเอาไปซิ่งนะครับระหว่างเส้นทางใน Badlands เนี่ยแบบสุดๆเลยได้211กิโลเมตรนะครับ ก็คือแรงมากอยู่ซึ่งตัวรถเนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นรถที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับเราจะไม่สามารถเรียกเขามาได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปขโมยมานะครับหรือว่าไม่ได้ซื้อมาแต่รถคันนี้เนี่ยคือเราจะได้มาเป็นเจ้าของแบบฟรีๆเลยนะครับก็คือเราสามารถเรียกเขามาได้ตอนไหนก็ได้ ถ้าเรากดตัว V นะครับขึ้นมามันก็จะเป็น list ของรถที่เรามีนะครับก็จะอยู่ใน list ของเราแล้วนะครับ Cariburn เรียกเขามาเขาก็จะมาหาเราเลยนะครับโอเคหวังว่าจะชอบกันนะครับกับคลิปประเภทนี้ที่มาแชร์ไอเดียกันซึ่งจริงๆแล้วไอเดียนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากอีกช่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ Alex Gaming ช่องที่ผมติดตามเขามาตั้งแต่เกม Mon Hun และเขาก็มีไอเดียดีๆแบบนี้มาแชร์กันผมก็เลยอยากจะทำเป็นภาษาไทยมาแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปประเภทนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีไอเดียอะไรดีๆเจออะไรดีๆในเกมเดี๋ยวผมก็จะนำมาแชร์กับเพื่อนๆกันอีกนะครับวันนี้ MattMass ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ